พี่น้อง บากแง้วจ้าบากแง้ว
เนื้อสแกนมา10 บาท เออ
พี่น้องเอ้ย พวงละ10 บาท หาใช้ได้ประเทศไทยเอ้ย มะแงวป่า เพิ่นนี่ยังก็ลิ้นจี่ป่าบ่ <laughs> สุดยอด อุ้ยพี่น้อง
พวงละ10 บาทบังคับให้ซื้อสองพวงขึ้นไป
อุ้ยคุณนายแม่ค่ะ <laughs> ห้ามซื้อหนึ่งพวงนะจ๊ะต้องสองพวงขึ้นไปวะน่ะ พี่น้องเบิ่ง พวงละ10 บาท โอ้ยของตลาดนัดเบิ่งพี่น้อง
10 บาท
10 บาทจ้านี่มา
อยากกินหวานกลับไปซื้อเขาแล้วซ่างกันตัว
โอ้ย